สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านและมื้อนี้ก็มาพบกับกุ้งเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เนาะกุ้งจะพาท่านผู้ชมไปรับเบิ่งเรื่องราวดีๆมีสาระเนาะนั่นก็คือเกี่ยวกับการสร้างถนนอยู่ที่ประเทศไทยซึ่งว่าผ่านมาเนาะบ่ว่าเราจะเดินทางไปเต็นเหนือ ตลอดใต้เนาะหรือว่าจะเดินทางไปไสบ่ว่าจะเป็นถนนน้อยถนนใหญ่เป็นถนนเส้นทางหลวงเนาะหรือว่าถนนชนบทต่างๆเห็นว่า ถนนอยู่ประเทศไทยนี่แบบว่า เดินทางไปได้สะดวกสบายเนาะถนนหนทางนี่คือว่าดีขนาดเลยแล้วก็ขนาดไปทางไปไร่ไปนาต่างๆเนาะเห็นว่า ตามที่กุ้งได้ไปอ่าเคยเดินทางไปเนาะแม่นทุกเส้นเนาะแม่นมีอ่าการเดินทางที่สะดวกสบายและก็มีบางถนนเนาะที่ว่ายังเป็นถนนที่ว่าอาจจะชำรุดที่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างหรือว่ามีการปรับปรุงถนนอยู่ตลอดระยะเนาะแต่มื้อนี้เนาะกุ้งได้คำตอบแล้วเนาะว่าเป็นหยังถนนอยู่ประเทศไทยเพิ่นจึงมีการถนนที่ว่าดีเรียบเดินทางไปไสก็สะดวกสบายนั่นก็คืองบประมาณการสร้างถนนเนาะของเพิ่นในแต่ละปีเนี่ยคือเพิ่นได้วางงบประมาณให้เลย ซึ่งได้ไปเห็นข่าวนี้ก็คืองบประมาณที่เพิ่นให้นี่ มีจำนวนหลายเนาะมีจำนวนหลายเลยและเพิ่นจะ พัฒนา ถนนที่ว่ามีความรกรุงรังต่างๆถนนที่ว่าบ่ดีนะเพิ่นจะ สร้างให้เป็นถนนที่ว่าดีแล้วก็ เดินทางไปสะดวกสบายเนาะและจะมีถนนสายใดแน่นั้นมื้อนี้เนาะกุ้งจะพาท่านผู้ชมไปหาเบิ่งรับชมและอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีถนนอยู่ที่ระหว่างมุกดาหารหานครพนมนำซึ่งกุ้งเองยังบ่ฮู้นะว่ามีถนนรกรุงรังหรือว่าถนนที่ว่า เดินทางบ่ค่อยสะดวกและงบประมาณการสร้างถนนหนทางอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ จะมีงบประมาณเท่าใดเดี๋ยวกุ้งจะพาท่านผู้ชมไปหาเบิ่งเรื่องราวนี้นำกันเนาะ
เบรกนี้เราอยากพาไปดูการปรับปรุงถนนในต่างจังหวัดบ้างนะคะ ว่ามีแนวทางเป็นยังไงบ้าง เรายังเหลือพื้นที่ที่เป็นลูกรังอีกสักเท่าไหร่จะมีแนวทางเชื่อมทางหลักเข้ามาสู่ทางท้องถิ่นยังไงบ้างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของการขนส่งการเดินทางต่างๆด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงถนนในต่างจังหวัดเนี่ยหน้าที่หลักก็คือกรมทางหลวงชนบทนะคะ เราเรียกทชค่ะ คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเตรียมแผนผลักดันสำคัญเลย ก็คือเรื่องของการเชื่อมโยงโครงข่ายถนนทั่วประเทศนะคะ เชื่อมอะไรบ้างคือเชื่อมถนนหลักเข้าสู่ถนนท้องถิ่น แล้วก็จะยกระดับด้วยถนนไหนเป็นลูกรังค่ะ ปรับเข้าสู่คอนกรีตทั้งหมดเลย ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยยังเหลือลูกรังอยู่ระยะทางทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร จากถนนที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมทางหลวงชนบททั้งหมด ห้าหมื่น สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะคะ กรมทางหลวงชนบทค่ะก็แจ้งและบอกว่าจะหารือร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นเข้าไปรับมอบถนนของท้องถิ่นที่อยู่นอกเหนือการดูแลของกรมทางหลวงชนบทระยะทางทั้งหมด หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ บอกว่ามาพัฒนาดูแลรักษาปรับปรุงให้ได้มาตรฐานค่ะ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับทางหลวงเริ่มทยอยรับมอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาค่ะ
สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป้าหมายของกรมทางหลวงชนบทเองก็คือจะผลักดันการลงทุนโครงข่ายถนน แล้วก็เร่งก่อสร้างโครงการเดิมให้เสร็จตามแผนงานค่ะ ก็จะได้รับการจัดสรรนะคะ งบประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ตอนนั้นมีงบ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ก็ตั้งเป้าว่าจะเร่งรัดเบิกจ่ายให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะแบ่งเป็นงบลงทุนโครงการต่างๆ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีงบสำหรับงานปีเดียว สี่หมื่นสี่ร้อย กว่าล้านบาท แล้วก็งบโครงการผูกพันใหม่ สองพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท แล้วก็งบโครงการผูกพันเดิมอีก หกพันหกร้อย ล้านบาท ส่วนที่เหลือ สามพัน ล้านบาท ก็จะเป็นงบในการดำเนินงานค่ะ
มาดูปีหน้านี้ก่อนเลยนะคะ โครงการที่ทช.บอกว่าเร่งรัดดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งโครงการลงทุนขนาดใหญ่ สิบสี่ โครงการค่ะ ในวงเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นงบผูกพันนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง หกสิบเก้า อย่างเช่น โครงการทางแยกต่างระดับสันป่าตองค่ะ ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โครงการถนนท่องเที่ยวตระนาวศรีคีรีพัฒน์ช่วงสามแยกถนนพิชัยพัฒนาตัดกับทางหลวง สามสองหนึ่งแปด ไปจนถึงทางหลวงหมายเลขสี่นะคะ ที่อำเภอหัวหิน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มีโครงการถนนเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถีช่วงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนมนะคะ ปัจจุบันลงนามสัญญาว่าจ้างผู้รับเหมาแล้วนะคะ เตรียมตอกเสาเข็มระยะแรกในปีหน้านี้แล้วค่ะ โครงการถนนสายชบสามศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เชื่อมถนนทางหลวงกับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี นะคะ บริเวณศรีราชา จังหวัดชลบุรีเป็นต้นค่ะ
สำหรับโครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินงานนะคะ ก็จะมีการเร่งผลักดันให้เสร็จตามแผนมีโครงการอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโครงการขยายถนนชัยพฤกษ์ที่จังหวัดนนทบุรีจาก หก ช่องจราจรเป็น สิบ ช่องจราจรระยะทาง หกจุดแปดเก้า กิโลเมตร คาดว่าจะเสร็จปลายปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์ที่จังหวัดนนทบุรี ช่วยเพิ่มศักยภาพในการคมนาคมเชื่อมระหว่างเมืองหลวงแล้วก็ปริมณฑลให้คล่องตัวเพิ่มมากขึ้นด้วย คาดว่าจะเสร็จประมาณกลางปีหน้าด้วยนะคะ แล้วก็โครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาอำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลา อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง แล้วก็โครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ซึ่งคาดว่าทั้งสองสะพานจะเสร็จในปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนถนนในภาคเหนือนะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมต่างๆ ตอนนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะคลี่คลายแล้วค่ะ แต่ว่าประชาชนหลายหลังคาเรือนยังพบกับปัญหาน้ำท่วมนะคะ ที่เห็นในโครงข่ายคมนาคมขนส่งในพื้นที่ยังใช้งานได้ไม่เต็มที่ค่ะ เรื่องนี้กระทรวงคมนาคมสั่งให้ทุกหน่วยงานระดมเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ที่สำคัญที่สุดเลยคือฟื้นฟูโครงข่ายคมนาคมให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ ขณะที่ฝั่งของกรมทางหลวงเองค่ะก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งฟื้นฟูคมนาคมให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
และนี่ก็เป็นงบประมาณทั้งหมดของกรมทางหลวงที่ว่าจะมีการบุกเบิกถนน การสร้างถนนให้มีความสวยงาม การเดินทางไปเหนือตลอดใต้ก็คือจะเดินทางสะดวกสบายขึ้นเติม และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ มีสาระที่กุ้งเอามาต้อนมาฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ ขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งเนาะ และมื้อนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี